อ่า ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า เว็บ เว็บที่จะแนะนำนี้เป็นเว็บของ iPost ไอโพส เอส อี โอ ดอท คอม นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราต้องเข้าไป sign in สมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยใช่ป่ะ จากนั้นก็เข้าหน้าระบบ ทีนี้ไอตัวนี้จริงๆมันจะมีบริการ คือตอนแรกที่พี่ทำนี่ก็คือ อ่า จ้างทำ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รู้สึกมันจะ มันจะโพสให้อัตโนมัติทุกเดือน เออไม่ใช่ทุกเดือน หนึ่งเดือนทุกวัน วันละ วันละกี่โพสอะไรก็ตามแต่ คือเรา เรา เราแจ้งไปว่าเนี่ย สมมุติว่าเรามีข้อความทั้งหมดเท่านี้ใช่ไหม เรามีข้อความทั้งหมดเท่านี้เนี่ย มันจะ มันจะโพสให้หมดเลย ทุกวัน ทุกวันโพสอัตโนมัตินะ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราจะไม่เสียเงิน ก็ใช้วิธีการเป็นสมาชิกแล้วเราก็ค่อย ค่อยๆเพิ่มข้อมูล <coughs> ถ้าสมมุติว่าเราจะ <coughs> จะ จะลงเว็บบอร์ดใช่ไหมคะ ก็คือไปคลิกที่เว็บบอร์ดอะไรเงี้ย แล้วมัน มันอย่าง อันเนี้ยลง Classify มันก็จะ เราก็จะสามารถเพิ่มข้อมูลแล้วก็มันจะเป็นอย่างเงี้ย กดเข้าไป อ่ะ กดเข้าไปแล้วก็เพิ่มข้อมูลปกติของเรานี่แหละ เออ ทีนี้พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเด้งไปสู่ ไปสู่เว็บทั้งหมดหกร้อยเว็บตามนี้ เออ แค่นี้เอง พอเสร็จปุ๊บนะ พอเสร็จปุ๊บมันจะ เดี๋ยวกลับไปหน้านี้ก่อน พอเสร็จพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดอันไหนที่มันขึ้นที่ตรงเนี้ย มันก็คือ มันก็จะแสดงว่า อ่า โพสต์แล้ว เราสามารถอัปเดตได้ เราสามารถแบบคลิก คลิกเพื่อที่จะแบบดันขึ้นมา เออ เนี่ย แสดงประกาศแล้ว แสดงประกาศอยู่ ไม่แสดงอะไรเงี้ย เราให้แสดง แล้วก็ดัน กดดันเข้าไป เนี่ย อันนี้ก็คือเรา เราก็จะดันเว็บของเราขึ้นไป ดันไปเรื่อยๆ มันก็จะโผล่เนี่ย ไอเว็บเนี้ย เราก็ไปดูได้แล้วล่าสุดเลยว่าเว็บ สมมติอันนี้ใช่ไหม สอนทำเงินอินเทอร์เน็ต เราก็ไปดูซิว่ามัน มันมีจริงหรือเปล่า สมมติ สมมติ ยกตัวอย่าง มันอยู่ในหมวด หมวดไหน เราก็ไปดูหมวด หมวด หมวดอะไรวะ งานนะปะ ธุรกิจนะปะ ลืมดูด้วยว่าหมวดอะไรเราใส่ไป งานเหรอมั้ง ลองดูสิ อ่า นี่มีคนมีเด็ก เด็กเราทั้งนั้นเลยเห็นปะเนี่ย มี จี ดี ไอ เยอะแยะเลย <laughs> ลองไปใช้ดูกันแล้วกันนะ ลองไป test test ดูว่าใช่หรือเปล่า อ่า ร้อยแปดพลาซ่า ลองไปดูว่ามีของเราจริงไหมอะไรเงี้ย เนี่ย แต่ละเว็บเนี่ย แต่หมายถึงว่าเราต้องโพสเสร็จเรียบร้อยนะ เราต้อง ต้องกด กดไอ้ตรงเนี้ย กดหน้านี้เรียบร้อยแล้ว กด กดไปเรื่อยๆ คือพอทุกๆวันเนี่ย น้องก็แค่มาเข้ามา เข้ามากด กด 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 คือมันจะได้เพิ่มวันละสามข้อ ถ้าเกิดสมาชิกทั่วไปนะ ถ้าเกิดเราไม่จ้างเขาทำก็เพิ่มได้วันละสามข้อความ นอกจากนี้ก็สามารถลง backlink ได้ด้วย ของตัวเองอะไรเงี้ย ก็ฝาก backlink เข้าไปเพิ่มข้อมูล อันนี้สิ่งข้อความต้องการอัปเกรด อ๋อ อันนี้โทษที อันนี้จะต้องเป็นสมาชิกเท่านั้นก็อัปเกรดไป ของถ้าเกิดคนที่ อ่า หมายถึงว่าอัปเกรดนี่คือคนที่เป็นคนที่จ่ายตังค์ว่างั้น เออ ถ้าเกิดเราไม่จ่ายตังค์ก็เราก็ลงประกาศทั่วไปแล้วกัน เพิ่มลงสารบัญเว็บไซต์ก็อย่าลืมลง แล้วลงได้ปะ เออ เนี่ยลงรายละเอียดเข้าไป ประมาณนั้นนะคะ ลง social bookmark คืออันไหนที่ลงได้ก็ลง อันไหนลงไม่ได้ที่เขาบอกว่าให้อัปเกรดก็ไม่ต้องไปกดมันก็ได้ ลงประกาศ submit เออ ก็กด เนี่ยเหมือนกันนะคะ ลองไปเล่นเล่นดูนะ จริงๆมันมีหลายเว็บอะเหมือน iPost เอส อี โอ อย่างนี้ใช่ไหมเออ จริงๆพอเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็ลิงก์กันทุกอันนั่นแหละ พูดถึง อย่างเงี้ย สมมติคลิกเข้าไปสักอัน ไอหกร้อยเว็บนั่นแหละ มันก็จะมีให้ลงประกาศฟรี กระจายร้อยเว็บฟรีอะไรเงี้ย เออ คือจริงๆมันก็ก็ก็คือเครือข่ายเดียวกันนั่นแหละ มันมันดีลกัน แต่เราลงอันเนี้ยปุ๊บมันก็กระจายเหมือนกันฟรีๆ เนาะ ลองไปเล่นๆดูนะคะ โอเค